อืมอืม นี่นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำร้านคอมนะครับที่ผมซื้อเมื่อก่อนนะครับที่หลายๆคนชอบถามว่าซื้อมาจากร้านไหนร้านไหนนะครับราคาที่ถูกมากนะครับที่คลิปก่อนๆนะครับย้อนไปดูได้นะครับคอมราคา หกเจ็ดพัน ก็สามารถเล่น FiveM ได้นะครับก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับนี่ เป็นร้านอ่าขายคอมมือสองราคาถูกนะประกอบราคาย่อมเยาเป็นมิตรนะไม่โกงไม่เกรียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะเมื่อก่อนผมก็ซื้อคอมจากร้านนี้นะครับก็แบบดีมากเลยนะครับคอมที่ผมใช้อยู่ที่หลายๆคนชอบถามว่าซื้อจากไหนนะครับที่ผมบอกตามเฟซตามอะไรก็ร้านนี้เลยนะครับมีทั้งคอมมือสองคอมประกอบคอมมือหนึ่งก็มาจ้างประกอบกันได้นะครับก็ค่าประกอบแล้วก็ค่าคอมราคาไม่เกินไปแน่นอนนะครับราคาเป็นมิตรนะครับถูกกว่าแบบไม่ขูดเลือดเนื้อนะครับก็ถือว่าราคาแบบย่อมเยานะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบงบน้อยแต่อยากเล่นคอมนะครับมีทั้งคอมเล่น FiveM เล่น พี บี เล่น Free Fire FIFA นะครับแล้วก็เกมออนไลน์ต่างๆนานานะมีทั้งเล่นออนไลน์เล่นเฟซเล่นออนไลน์อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับร้านนี้เลยนะผมเป็นเครดิตให้นะครับร้านนี้ดีมากนะครับผมบวกหนึ่งแล้วแบบอ่าไม่โกงแน่นอนปลอดภัยหายห่วงนะครับใครที่กำลังหาซื้ออยู่ก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับไม่ต้องไปแอปสั่งของออนไลน์ต่างๆที่ราคาแพงต้องกลัวโดนโกงแล้วก็ อ่าคุณภาพไม่ดีนะครับ ร้านนี้หมดปัญหาแน่นอนนะครับนี่นะครับมาดูมาชมกันได้นะครับก็เจอกันในคลิปครับ
สวัสดี ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม KAKAHO เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้อยู่หน้าเกมนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมไม่ได้มาเล่นเกม ไม่ได้มาลง mod ไม่ได้อะไรเกี่ยวกับเกมนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของข้างนอกเกมนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลย ก็คือ ผมก็จะมาสอนคนดูนะครับทำเสียงไมค์ให้มันทุ้มมันดีขึ้นนะครับ จากไมค์แหลมๆแตกๆนี่ เปลี่ยนไปเหมือนแบบได้ไมค์ใหม่เลยนะครับ ก็เอาง่ายๆก็เสียงหล่ออ่ะเสียงหล่อ boxing อ่ะ ที่หลายๆคนที่แบบเห็นใน TikTok หรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับ ที่แบบเสียงมันก็จะแบบทุ้มๆนะ ซึ่งคนดูหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะว่าเขาใช้อะไรกัน แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า บางคนเนี่ยไมค์เขาดีนะ แบบที่เสียงหล่อๆนะ ไม่ใช่เขาจะใช้โปรแกรมตลอดนะ ไม่ไปกล่าวหาไม่ได้นะ แบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรแบบถ้าไมค์ดีอ่ะ ไม่ต้องใช้อะไรมันก็ดีนะครับ แบบไมค์พวก Blue Yeti พวก HyperX อ่ะ สังเกตนะครับแบบใครที่ใช้ส่วนใหญ่นี่แบบเสียงหล่อกันแบบทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งถ้าใครแบบไมค์ไม่ดีก็ไม่ต้องน้อยหน้านะครับ ก็แบบ มีวิธีอยู่นะ แต่ว่า ต้องฟังก่อนนะครับ วิธีนี้ถ้าใครจะนำไปใช้นะครับ ก็ ก็อาจจะโดนแบบโดนล้อโดนอะไรได้นะครับ ก็ ก็แบบก็ขึ้นอยู่กับความพอใจนะว่ารับได้ไหมนะครับ ว่าจะใช้ไหม มันก็ไม่เชิงเป็นแบบ คำเตือนคำอะไรหรอกครับ มันก็ใหม่เราอะเราจะใช้เราก็ใช้ไปครับ คอมเราอะ เราจะทำอะไรเราก็ทำไปครับ หรือจะเอาไปแกล้งเพื่อนเอาไปอะไรให้ได้ แต่เตือนไว้ก่อนเฉยๆนะครับว่าอาจจะมีคนแบบมาด่ามาอะไรได้นะ ก็รับมือกันเอาเองนะ อาจจะแบบด่ากลับอืมหรือว่าแบบอาจจะเงียบหรือว่าอาจจะแบบไม่ใช้ก็แล้วแต่นะ แต่หน้าที่ผมในวันนี้ก็คือผมจะมาสอนนะครับ ทำให้ไมค์เราเนี่ยทุ้มแบบ boxing เลยแบบหล่อเลยอะง่ายๆมันก็ไม่หล่อขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันดีขึ้นแน่นอนนะครับ ดีจากเดิมอะหรืออาจจะแย่กว่านะ ไมค์ใครแหลมๆนี่ก็ มันจะทำให้ไมค์เราทุ้มขึ้นนะ ก็โอเคนะครับ เข้าเรื่องกันเลย ส่วนวิธีการทำนะครับ ให้ขั้นแรกนะครับ ให้เราไปโหลดโปรแกรมไอ้นี่มาก่อนนะครับ Equalizer นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่นะครับ ก็ให้เราไปโหลดไปติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ .exe ทั่วไปเลย ก็โหลดเหมือนโปรแกรมปกติอ่ะ พูดง่ายๆ ก็โหลดมานะครับ ตอนโหลดมามันจะให้เราเลือกอ่าไมค์กับหูฟังนะครับ ให้เลือกอันที่เราใช้จริงนะครับ แบบสมมุติเราใช้หูฟังแบบ อ่านับโวแล้วก็เลือกไปนะครับ เราก็น่าจะรู้ชื่ออยู่แหละ ถ้าเราใช้จริงนะ มันต้องคุ้นบ้างแหละ เออ เราใช้ไมค์อะไร อ่า ไมค์แฟนเทคอ่ะสมมุติ แล้วก็เลือกชื่อไปครับ พอเลือกเสร็จมันจะให้เรารีเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ ก็รีไปนะครับ พอถึงขั้นนี้แล้วนะครับ รีเสร็จอะไรเสร็จ ก็มาดูวิธีกันต่อได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการทำนะครับ หลังจากทุกคนที่ติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วจนได้แบบนี้มานะครับ ได้แบบนี้มานะ ตอนแรกมันจะไม่ขึ้นหน้าเดสก์ท็อปนะ ผมลืมบอกให้เรามาพิมพ์ตรงค้นหานะว่า config นะครับ con นะครับ มันจะขึ้นรูปกระดาษกับดินสอมานะครับ ให้เราแบบ อ่ากดไปได้เลยนะ หรือว่าจะเพิ่มหน้าเดสก์ท็อปก็ได้ แต่ผมจะไม่เพิ่มนะ จะใช้ก็พิมพ์ค้นหาเอานะ ส่วนใครค้นหาหายให้เรากด Windows S นะครับ ให้ขึ้นนะครับ หรือว่าจะมาเพิ่มตรงนี้เอาก็ได้ ตรง Search เนี่ย เพิ่มเป็นอ่า Show Search Box หรือว่าไอคอน หรือว่าปิดไปเลยก็ได้นะ นี่ครับวิธีเอาค้นหากลับมานะ ก็มาค้นหา config นะครับ เผื่อใครไม่มีค้นหา พอได้แบบนี้มานะครับ ให้เรากดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ มันจะถามว่า yes หรือ no แล้วก็ตอบ no ไปนะครับ แล้วก็แบบเข้ามาแล้วก็ออกนะครับ ไม่รู้เข้ามาทำไม ออกออกได้เลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ เอาสคริปต์นี้มานะครับ นี่นะครับ อยู่ในดิสผมนะครับ ดิส KAKAHO นะครับ มัน อ่า ดิสผมไม่ใช่ดิสแจกของนะ บอกก่อน ที่ผมไม่อัพลง Google Drive ให้เพราะว่าไฟล์มันเล็กนะครับ ขี้เกียจสร้างไดรฟ์ใหม่นะครับ ไม่อยากให้ไดรฟ์หลักไปนะครับ เดี๋ยวแบบอีเมลอะไรพวกนี้มันหลุดไง มันข้อมูลส่วนตัว ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใน Discord นะครับ เข้ามาแล้วก็ออกเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้แบบ จะเชิญให้เข้า Discord ผมนะครับ ก็ไม่ได้หลอกหลอกให้คนดูเข้ามานะ ก็เข้ามาเอาสคริปต์แล้วก็ออกก็ได้ครับ เข้ามาแบบมาก๊อปในห้องไอเนี่ย ห้องสคริปต์ไมค์เสียงหล่อ boxing นะครับ อยู่อยู่อยู่หมวดหมู่แจกของคนดูนะ ก็เนี่ย เข้ามาแล้วมันก็จะรับยศก่อนแล้วก็ขึ้นมา แล้วก็เรามาก๊อปอันแรกนะครับ ก๊อปก๊อปจากอ่าข้างบนสุดเนี่ย มาถึงนี่นะครับ มาถึงบรรทัดสุดท้ายนะครับ ก่อนจะลงมาคำว่าเสียงหล่อนะครับ เอ้ยคำว่าไมค์หล่อนะครับ ไอ้ไมค์หล่อข้างล่างนี่ก็เป็นอีกสคริปต์หนึ่งนะครับ มันเราจะใช้สคริปต์นะ เราจะใช้โปรแกรม Equalizer นะครับ เราจะไม่ใช้ Voice Meter นะครับ Voice Meter มันปรับ โอ้ยุ่งยาก นี่ Equalizer จบ ใช้แค่สคริปต์นะครับ ก็เอาไง เอา เดี๋ยวทำให้ดูเลย ก็เราก๊อปมาข้างบนนะครับ ก๊อปมาถึงตรงนี้นะครับ ปั๊บ แล้วก็ Copy นะครับ หรือใครจะลองสคริปต์อื่นก็ลองก๊อปก๊อปเอาก็ได้นะครับ มีสามสคริปต์นะครับ อันนี้ก็เป็นสคริปต์ใครไม่รู้นะครับ แจกแจกกันมามั่วหมด ผมก็แจกต่ออีกสักครั้งคงไม่เป็นไรนะ มาจากไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ให้เราก๊อปไปนะครับ โอเค พอก๊อปถึงตรงนี้นะครับ ให้เรากากบาททิ้งเลยนะครับ Ctrl C หรือคลิกขวาคัดลอกก็ได้นะครับ กากบาทเลย พอถึงหน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับ ก๊อปก๊อปสคริปต์มาแล้วนะครับ ให้เราไปที่โฟลเดอร์นี่นะครับ อ่า โฟลเดอร์ This พี ซี อ่ะ แล้วก็ไปที่ Drive C นะครับ แล้วก็Program Files นะครับ ให้ อ่า ตอนเราติดตั้งมันเราไม่ต้องเลือกอะไรเลยนะครับ ให้เรากด next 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 ไปเลย มันจะอยู่เหมือนผมนะ แล้วไปที่โปรแกรม Equalizer เอ พี โอ นะครับ ก็อันที่สามอ่ะ ถ้าเหมือนผมนะ ถ้าไม่เหมือนก็มันอาจจะไม่ตรงกันนะ ให้หาชื่อนี้ให้เจอ แล้วกดเข้าไป แล้วกด config นะครับ แล้วกดไปอีกที จะเป็นรูปกระดาษนะครับ อ่า พอกดมาอีกทีหนึ่งพอขึ้นพันนี้มาก็ถือว่าถูกต้องนะครับ จากเดิมอ่ะ เดิมๆนะครับ มันจะมีแบบสคริปต์แบบสั้นๆนะ แบบสองสามบรรทัดอะให้เราเอาสคริปต์ใหม่เราไปวางเลยครับ นี่นะครับ เอาสคริปต์ใหม่เราไปวางเลย พอวางเสร็จปั๊บ แล้วให้เรากากบาททิ้งเลยครับ แล้วก็กด save นะครับ หรือว่าจะ Ctrl S ก็ได้นะ
แต่ผมใช้วิธีนี้ครับ จะได้ไม่งง โอเคครับ เมื่อเราทำขั้นตอนนี้เสร็จก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็จะมาลองของกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมนะครับ ปิด ปิดรีใหม่หนึ่งทีก็ได้เผื่อไม่ติด แล้วพิมพ์ว่า config เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นมาพันนี้นะครับ ให้เรากด อ่า กากบาทหรือว่า no ก็ได้นะครับ มันถามว่า not install to device นะครับ ไม่รู้มัน กากบาทไปเลยครับ แล้วทีนี้นะครับ ให้เรานะครับ
จากเดิมๆนะครับ มันจะไม่มีอะไรมาให้พันนี้นะครับ ให้เราอ่ากดตรงรูป power on เนี่ย
ให้เป็นสองอันนะครับ
ใช้แค่สองอันพอนะครับ อันสามนี่ก็คือ gain นะครับอ้าวอันนี้ไม่ใช่ gain วะโทษที ใช้ผิดอัน ให้เราเปิดสองอันพอนะครับ อันนี้มันเหมือนจะเป็นแบบทำให้เสียงเรา boost ขึ้นนะ อันสามอ่ะ เราเปิดแค่สองอันพอนะครับ อันหนึ่งกับอันสองนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เสียงผมเปลี่ยนไหม เดี๋ยวผมขอลองฟังก่อนว่ามันเปลี่ยนไหมนะ นี่นะครับ เสียงผมมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันอาจจะทำให้เสียงดังขึ้นนะ เพราะว่าเสียงมันทุ้มขึ้นนะ แบบเสียงดีขึ้นอะเอาง่ายๆ ไมค์ใครเบาๆ หรือว่าไมค์ใครแหลมๆนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ประยุกต์กันได้นะครับผม นี่นะครับ แต่ผมขอปิดก่อน เดี๋ยวเผื่อเสียงมันช็อตเสียงมันอะไร ก็นี่นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการทำไมค์ทุ้มหรือว่าไมค์ boxing ไมค์เสียงหล่อไมค์เสียงดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แบบไม่ต้องเสียตังค์สักกระบาทนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ถ้าสอนผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่ว่าน่าจะถูกแล้วแหละ เสียงมันก็เราก็ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็คือเสียง boxing นะ แต่ว่าใครจะใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้ครับ อืม ง่าย ง่ายดีนะครับผม โหลดติดเครื่องไว้ก็ได้ แบบเอาไว้บูตอะไรเงี้ย แบบสคริปต์บูตมันก็มีนะ ก็เอาสคริปต์บูตมาใส่แล้วก็เปิดได้นะ แต่แนะนำอย่าทำเลยเดี๋ยวไมค์พังหมด ไม่รู้มันพังได้ป่ะนะ แต่เห็นเพื่อนผมบอกว่ามันทำแล้วมันพังอะ ไมค์คอนคอนเดนเซอร์อะ ก็โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ บ่นกันมาเนิ่นนานแล้ว ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะ อืม กดติดตามด้วย แชร์ไปให้เพื่อนดูเยอะๆ ผมจะได้ได้ตังค์เยอะๆ แค่นั้นแหละ โอเคครับ ไปละ จุกกู้